สวัสดีครับยายแต๋วครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับอ่ะก่อนอื่นก็ฝาก เอฟ ซี ในช่องของเขยอีสานใต้ทุกท่านครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเขยอีสานใต้ด้วยนะครับ
จ้า จ้า
อ่ะครับอ่ะวันนี้ผมก็มาติดตามแนวทางความฝันของแม่แต๋วครับ
คุณแม่แต๋ว
ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเช้าผมมาหาแม่แต๋วครับ ตามตัวไม่เจอครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าแม่แต๋วไปไหนมาครับแม่แต๋วเล่าให้
<laughs> จ้า จ้า
อ่าท่านผู้ชมฟังหน่อยครับแม่แต๋วไปไหนมาเมื่อเช้า
แม่ไปปอกกระเทียม ไปรับจ้างปอกกระเทียม
ครับ
กระสอบละหกสิบบาท
อืม
เออ เขาก็ตามหาเขาก็ไม่รู้ว่าแม่อยู่นั่นนะ
ครับ
ก็เห็นแต่ขี่รถตามหาเนาะ
ครับ
ก็เห็นไอ้เด็กเขาตามหา เออมันตามหาใครวะมันก็ไม่เห็นว่ามันก็ไม่พูด มันไม่ได้ดูมันขี่รถตรงเงี้ย
ครับ
พอดีเพื่อนมาจากวัดเขาบอกว่าโอ้เขาตามหามึงยังเนาะตกใจหมดเลยนึกว่าบอกเอ้าเขาก็บอกลูกตัวเขาบอกว่าไปปอกกระเทียมว่ะ <laughs> บ่นะก็ตามหาเบาเรื่องอันเบาคลิปซ้ำฟันบ่ก็เลยพยางอย่างมาพอดีเผาลุกยาง
ครับ
เออ
อ๋อที่แรกผมสิกลับบ้านแล้ว
ลูก จ้า
เขาโทรตามผมว่าเขาเจอ
เออ
อายายแต๋วแล้ว
จ้า
<laughs> ครับครับผมก็เลยกลับมาใหม่
จ้า
ครับแล้วมื้อนี้แม่แต๋วกินข้าวกินปลายังครับ
กินแล้ว
ได้ได้ได้ยังกินแม่แต๋ว
อ่านหมู่เขาอยู่หันเฮ็ดงานน้ำกันกับพาไปกินข้าวน้ำเฮือนเพิ่น
ครับครับ
กินกับปลาสมแม่กับก้อยเนื้องัว
อืม
มันเพิ่นก้อยพากิน
มีได้ของแซ่บด้วยเนาะแม่แต๋ว
จ้า กินแซ่บแล้วก็พากันมาเฮ็ดงานต่อ ปอกกระเทียมต่อ
ครับครับ
จ้า
อ๋อก็คือแม่แต๋วอันนี้พักเที่ยงบ่ครับ
จ้า
แล้วก็สิกลับไปเฮ็ดงานต่ออีก
เฮ็ดงานต่อ
ไปซอยเพิ่นเนาะ
จ้า
ครับ
ปอกให้แล้วซอยกันสิแล้วแล้วล่ะยังกระสอบหนึ่งคนละสอบละสอบ
อืม ครับครับบ้านร้านค้านั่นบ่ครับ
เลยร้านค้าไปนู่นเลยร้านค้ารุ่งไป เลยเฮือนฝนไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อครับครับ
ทางเป็นตกนะ
โอเคครับอ่าแม่แต๋วครับแล้วผมมาหาแม่แต๋วมื้อแม่แต๋วมื้อนี้เนาะแม่แต๋วฝันหรือยังครับผม
ฝันแล้วจ้า
แม่แต๋วฝันตั้งแต่มื้อใดครับ
ฝันเมื่อวานก่อน
ฝันเมื่อวันก่อน
จ้า
ครับโอเคครับให้แม่แต๋วเว้าอ่าความฝันที่แม่แต๋วฝันเนาะ
จ้า
ครับเห็นแม่แต๋วบอกว่าฝันดีฝันดีจังใดครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับผม
แม่ฝันว่าแม่เดินไปแม่ไปไปจักไปใส่บุงแม่ไปเรื่อยๆไปแม่ก็ไปพ่อเฮ็ดละโงก
ครับ
เห็ดละโงกกำลังจุ่มๆเล่นขาวๆเนาะดินแม่ก็งัดเอางัดเอาใส่ขู่ใส่ตะกร้า
ครับ
เออมีผู้เฒ่าผู้นึงไปเก็บน้ำกัน เออเฒ่านี่ไม่มันอยู่บ้านเฮาดอกอยู่ใกล้เพิ่นอยู่อเดชอารมณ์นั่น
ครับ
ฝันเกี่ยวน้ำเน่า
อืม
ไปเก็บเห็ดน้ำกันบ้านนี้แม่ก็เลยว่าเออเฒ่านี่ก็มาเก็บเห็ดน้ำกันตัวผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
เออ แม่ก็ฝันซ้ำนี่แม่ก็เห็นเด็กน้อยอีกแม่ว่า
ครับ
อุ้มเด็กน้อยมามันเล่นแม่นตกน้ำมาหอดกับสิวางเพิ่นลง วางเพิ่นลงปั๊บเพิ่นก็สิไปนั่งหมองน้ำไอ้แม่ว่าโอ้ยปิงสิกัด ปิงน่ะจากรักมาแต่ใส่ไว้แท้ มันลืดออกมาหาเด็กน้อยเกาะขาแม่ก็เลยเอาไม้เขี่ยออก วางเด็กน้อยมาทางพี่ไว้
ครับ
อ่า แม่ก็ฝันจังซี่นะ
อ๋อ แม่แต๋วฝันประมาณนี้
จ้า
ครับ อ่า แปลว่าในรอบนี้นี่ หัวใจในความฝันหลักๆ คือคุณแม่แต๋วฝันได้ได้เห็ด
จ้า
ครับ ก็คือเก็บเห็ดเนาะ
แม่น
ครับ เก็บเห็ดเป็นเห็ดอีหยังนะครับ
เห็ดละโงกเขาเอิ้นเห็ดละโงก
เห็ดละโงกดอกดอกตุมๆครับ
ดอกจุ่มๆงามแห้งฟูงอยู่คิงอยู่จำไข่เป็ดนี่
งาม ครับ ครับ
กำลังซ้ำนั่นล่ะ
ได้หลายบ่ครับแม่แต๋วในความฝัน
หลายเห็ดน่ะก็อู้ออกหลายแม่ว่าโอ้เกิดมาความฝันนี่ คันคือความจริงแม่คือสิดีใจได้กินแม่ว่า
ครับ
เนี่ยเก็บเห็ดในความฝันโอ้ยเก็บมวนแห้งแม่ว่า
แปลว่าแม่แต๋วสิมีโชคอีกแล้วในงวดนี้
แม่ก็เลยว่าโอ้ยกูจะถือเลขบ่น้อว่า
อ๋อความคิดเจ้าของนี่คิดว่าเจ้าของสิถูกเลข
แม่นความคิดว่า ซื้อเลขสิถือบ่จักมีโชคมีลาภได้นี่แม่ว่าสิ
อืม อ่า คือคุณแม่แต๋วถ้าคุณแม่แม่แต๋วซื้อเลขนี่คุณแม่แต๋วสิซื้อเลข ในความฝันนี่เลยแม่นบ่ครับ
จ้าแม่ก็เขียนเลยไว้เลยตื่นเช้ามาแม่เขียนไว้เลยได้
อ๋อครับ เขียนเลขไว้แล้ว
จ้า
ตามที่ให้ผมเขียนไว้ให้นี่แม่นบ่ครับ
นั่นล่ะเขียนจังซี่ดิ
อืมครับครับ
แต่แม่จะเขียนตรงตู่ก่อน
ครับ
เออ
แล้วก็มาตีคือความฝันนี่คุณแม่แต๋วสิตีสองช่วง
จ้า
ก็คือมาช่วงนี้ช่วงหลังนี่ก็คือได้เด็กน้อยมา
จ้า
เด็กน้อยนี่ประมาณจักขวบนะครับ
ประมาณซ้ำ คือสิเป็นสามสิบขวบซ้ำลูกเอเอการมึงนึงนั่น
อ๋อสามสี่ขวบ
ซ้ำนั่นล่ะลูกเด็กน้อยไม่ยิ่ง
กำลังเดินกำลังหัดเว้า
กำลังย่างกำลังดื้อกำลังซน
อืมครับครับแล้วแม่แต๋วก็อุ้มมา
โอ้มา
มาไว้ข้างน้ำ
แม่น
ครับ แล้วทีนี้ปลิงอะมามาเกาะขา
ปิงก็สิ มามาไว้แห้งปิงออกจากน้ำมาก็ขาเด็กน้อย
แม่ก็เลยไปเอาออกให้
ปิงก็มีแต่ปิงซ้ำนี่แม่ว่า แม่ก็เอาออกแม่ก็ว่าย่านปิงกัดเด็กน้อยว่า
อืมครับครับแต่สิมีอยู่ประมาณนี้เนาะ
แม่ว่า แม่น
ไอ้แบบนี้แม่แต๋วว่าฝันดีแม่นบ่ครับ
แม่ว่าฝันดีได้เด็กน้อยก็ได้อุ้มนำได้เอาเด็กน้อยขึ้นมานำ
ครับครับ
มาอยู่นำข้าง
ครับอาเทียนี้ให้แม่แต๋วตีตัวเลขให้ท่านผู้ชมเพิ่นเนาะครับอันนี้เป็นฝันตองวดของคุณแม่แต๋วครับท่านผู้ชมแม่แต๋วว่าฝันแบบนี้
จ้า จ้า
คุณแม่แต๋วสิมีโชค
จ้า
และก็สิถูกเลขครับ คุณแม่ว่าครับ
แม่น แม่น
อ่าให้คุณแม่แต๋วตีตัวเลขเนาะครับ
จ้า
คุณแม่แต๋วตีตัวเลขตัวใดแน่ครับให้นี่ครับ
แม่ตีตัวเลขก็แม่ว่า คันว่ามีปีนกับแปด
ครับ
จ้ะนั่นแหละแม่ว่าแปดหาหนึ่ง
แปดห้าหนึ่ง
จ้ะเพราะว่าเด็กกัดเด็กหน่อยนะ
ครับ ครับครับ
เด็กหน่อยก็หนึ่งเนาะ
อืม
เออบ้านนี้แม่ก็ฝันว่าไปเก็บเห็ดเห็ดก็เจ็ดแม่ว่า
ครับ
เจ็ดเก้าหาแม่ว่าผู้เฒ่าผู้หนึ่งอีกเก็บน้ำกันสองเออเจ็ดเก้าหา
ครับ อ๋อก็คือได้จับได้เก็บเห็ดแม่สิตีเป็นเลขเจ็ด
แม่นโอ้ย จ้ะ
ครับเห็ดก็ห้า
แม่น
แล้วก็มีผู้เฒ่านำ
แม่ผู้เฒ่ากับนั่น
ก็เลยตีเป็นเลขเก้า
เด็กเก่า
อ๋อเป็นเจ็ดเก้าห้า
แม่น
อืมครับครับ
ผู้เฒ่าไม่ยิ่งกับผู้เฒ่ากับเก่าแล้วเนาะเนาะผู้เฒ่า
ครับครับ
แม่น
อืมอ่าแล้วก็มีเด็กน้อยเนาะปิงเกาะขาเด็กน้อย
จ้ะ แม่นปีนเกาะ
คุณแม่ว่าเลขสิอยู่กับเด็กน้อย
เด็กที่อยู่กับเด็กหน่อย
สิเกี่ยวกับอยู่ประมาณนี้คุณแม่ว่าเนาะที่เว้าสู่ผมฟังครับ
แม่น แม่น แม่ก็ว่าโอ้ยเนาะแม่ว่า
คุณแม่ตีให้ ปิงกับแปด
ปีก็แปด
ขากับห้า
ตาก็หาเด็กหน่อยก็หนึ่ง
เด็ก อ๋อครับครับ <coughs> คือตามตามนี้เริ่มบ่ครับแม่
จ้าตามนี้แหละ
คุณแม่แต๋วยกให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะครับ
สีเนาะจ้า
นี่ครับ ตัวเลขของคุณแม่แต๋วครับท่านผู้ชมก็คือแปดห้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าห้าให้ระวังเจ็ดหกห้าเนาะแม่เนาะ
จ้า
<coughs> ครับอ่ะก็อย่าลืมตัดสองตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้าแปดห้าหนึ่งก็จะเป็นแปดห้า
เออ
แปดหนึ่ง ห้าหนึ่งครับ
ซื้อสองตัวกลับเนาะ
เจ็ด ใช่ครับเจ็ดเก้าห้าก็ให้ระวังเจ็ดเก้า
เจ็ดห้าอะไรเนี่ยเออ
เจ็ดห้า เก้าห้า
ใช่
ครับแล้วก็เจ็ดหกด้วยเนาะแม่เนาะ
จ้ะใช่ใช่
ครับเลขหกกับเลขเก้าสำคัญมากครับท่านผู้ชม
จ้ะ
หลายครั้งหลายคาครับกลับหัวกลับหางตลอดครับ
ใช่
แต่ในงวดที่ผ่านมาเลขออกอ่ะห้าเก้าล่างแล้วก็หกห้าบนเนาะถ้าใครซื้ออ่ะตัวนี้ก็คือจะถูกทั้งบนและล่างเลยเนาะแม่ครับ
จ้ะ ใช่ใช่
โอเคครับแม่แต๋วครับ
จ้า
ครับก็จะมีประมาณนี้ครับ
จ้ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับอ่าความฝันของคุณคุณแม่แต๋วก็อาจจะฝันธรรมดาพื้นๆครับแต่คุณแม่บอกว่าเป็นฝันที่ดีคุณแม่แต๋วจะมีโชคมีลาภครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวถ้ายังไงโค้งสุดท้ายของคุณแม่ผมจะมาติดตามความฝันของคุณแม่ให้อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเผื่อคุณแม่ฝันดีฝันเด็ดได้แนวทางตัวเลขดีๆมาฝากอีกเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ครับเพราะว่าคุณแม่แต๋วก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นมากๆอีกคนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับในการเล่าเรื่องราวความฝันแล้วก็ตีตัวเลขจากประสบการณ์ของคุณแม่เองครับ
จ้ะ จ้ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้โชคดีเฮงๆปังๆ
จ้าขอให้โชคดีทุกคนค่ะ
ครับอวยพรให้เอฟซี
จะอวยพรให้ให้ลูกเต้าลูกหลานเดินเดินก็ช่างที่ให้ถูกเลขได้เงินได้ทองให้รวยๆเด้อจ้า
เพิ่นแหน่ครับ สาธุครับแม่
จ้า จ้า
ขอบคุณครับ
จ้า ก็ยังว่าแม่แม่ว่าแม่ว่าจังไดเนาะเอออันเป่าเรื่องเก่านะแต่แม่ลืมซื้อเลขออกมาก็เป้งเขียนไว้บ่ายสามแม่ลุกขึ้นมาแม่ว่าเออแม่ไปซื้อเลขก่อนนะถามหลานเวลากี่โมงบ่ายสามแม่เอ้ยเขียนเลขไว้เก้าห้า
ครับ ครับ
ห้าเก้าบ่มีดวงวาสนามาอาจจะนอนมาตื่นแต่ดึกเสมอเนาะแม่ตื่นประมาณตีสามตีสี่แม่ก็ตื่นแล้ว
ไปซื้อเลขว่าท่าน
ไปซื้อบ่ทันบ่ายสามแม่ตื่นแม่นอนเว้น <laughs> โอ้ย
โอเคครับแม่ ขอบคุณครับ
ตายจากหัวว่ากัน